โอ้ เลนด์มาร์คนอนบ่ได้ได๋นี่ 3 โมง 50 แล้ว 3 โมงแลงล่ะ นอนบ่ได้ นี่เตรียมตัวไปสวดมนต์แลงอะ เห็นบ่ เตรียมขันหยาดน้ำ เตรียมสาด เตรียมหยังเรียบร้อยละ ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ นอนอย่างเดียว นอน มื้อนี้ได้ประมาณงีบหนึ่งนี่ล่ะ เลนด์มาร์ค พอพ่อกับแม่ย่างออก เฮาย่างออก ก็ย่างนำ บ่หลับบ่นอนแล้ว ถ้าบ่มีคนอยู่นำ ไปเตรียมตัวสวดทำวัตรเย็น อันนี้ก็เตรียมตัวนอน <laughs> หมากเอ้ย หมาก